เราว่า ต่อไปอ่ะ ไม่ต้องมีเราแล้วก็ได้มั้ง
เป็นไรเนี่ย
คือแกเปลี่ยนไปมากอะ เมื่อก่อนเราอยู่ด้วยกัน แกใส่ใจเราตลอด แต่ตอนเนี้ย มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยเว้ย
เอาง่ายๆเลยนะเว้ย ไอสิ่งที่เธอทำอยู่ทุกวันเนี่ย มันส่งผลเสียอะไรบ้าง กว่าจะได้มาสักตันหนึ่งอะ มันต้องใช้ต้นไม้ไปกว่าสิบเจ็ดต้น น้ำมันเตาสามร้อยลิตร น้ำสะอาดร้อยตัน คลอรีนอีกห้ากิโล ไหนจะต้องใช้ไฟฟ้าอีกพันกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงอะ เราคิดเอาประเทศของเราอะใช้ไม่ถึง สามจุดเก้า ล้านตันต่อปี คิดดูนะเว้ย ว่าเราต้องสูญเสียทรัพยากรที่มีค่าและแหล่งออกซิเจนไปมหาศาลแค่ไหนอะ หยุดร้องดิแล้วฟัง คือที่เราเปลี่ยนไปอ่ะมันไม่ใช่อะไรเว้ย เวลาเราทำอะไรอ่ะมันก็ง่ายมันก็เร็ว เราไม่ต้องมาคอยแบกรับอะไรให้มันเป็นภาระเราอ่ะ เอาตรงๆนะเว้ยแบบเธออ่ะ โคตรเสียเวลาเลยว่ะ
เอาเฮ้ย แล้วทำไมแกพูดงี้วะ คือไอ้ที่เคยเป็นมา มันไม่เคยทำลายในตัวแกเลยปะ แล้วเวลาแกจะใช้งานมันอ่ะ ก็ไม่ต้องมานั่งห่วงปะ ว่ามันจะใช้งานไม่ได้ตอนไหนอ่ะ แล้วอีกอย่างเว้ย รู้บ้างปะ กว่าจะได้ให้แกใช้สักชิ้นอยู่ตอนเนี้ย ต้องสูญเสียแร่ธาตุกว่า สี่สิบ ชนิด ทั้งต้องถลุง ต้องขุดเหมืองแร่ และยังสูญเสียแหล่งน้ำบริสุทธิ์อีกอะ และในตอนผลิตกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาอีกอะ นี่จะฟังต่อปะเนี่ย
เออฟัง
คิดเอา ประเทศเราในปีนี้ มีขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มันทำลายหลายๆอย่างมากกว่า แปดพันสี่ร้อย ตัน สักวันน่ะ เราจะอยู่กันไม่ได้เพราะอย่างเงี้ย
เฮ้ย งั้นก็พูดมาเลยดิสรุปเธอจะไปหรือจะให้เราไป
จริงๆเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกนะ แต่ถ้ามันยังทำให้สูญเสียมากมายขนาดเนี้ย แล้วว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้
มันไม่ใช่แบบนั้นปะวะ
เฮ้ยใจเย็นดิวะไม่เอานะเว้ย
ก็เพราะคิดกันแบบนี้ไง คิดว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง มันถึงได้เกิดปัญหามากมายขนาดเนี้ย แล้วเธอทั้งสองคนนะนะ แทนที่จะช่วยกันหาทางออกที่ดีที่สุด กลับมาทะเลาะกันให้ได้อะไรขึ้นมา
แล้วจะให้ทำยังไงวะ ก็เห็นอยู่ไม่ว่าทางไหนอ่ะก็แย่ไม่แพ้กันหรอก
เออ ก็รู้ว่ามันเกิดผลเสียด้วยกันทั้งหมด แต่ทั้งสองทางอ่ะยังต้องอยู่ร่วมกับมันปะ
อยู่ร่วมกันเหรอ
เออใช่แยกกันอ่ะมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาป่าวะแค่คิดให้ดีนะก่อนจะทำอะไรสักอย่าง คิดว่าสิ่งไหนสมควรใช้กับสิ่งไหน คิดว่าใช้ยังไงมันถึงจะสูญเสียน้อยที่สุดแล้วไม่ทำลายอะไรให้มันมากไปกว่านี้มันไม่ดีกว่าเหรอวะ ในเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะยังไงเราก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้อยู่แล้ว แทนที่จะทำให้เรื่องมันดีขึ้นกว่าเดิม กลับมาทะเลาะกันเพื่อแยกข้างแบบเนี้ย มันจะเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา
คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ย กับการที่ต้องมาเลือกอะ
นี่พวกเธอยังไม่เข้าใจอีกใช่ปะ เราว่าเราก็พูดไปหมดแล้วนะ แล้วเราคงพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ แต่เราบอกไว้เลยนะ ว่าการที่ต้องเลือก แล้วเราเกิดเลือกไม่ได้ นั่นน่ะไม่ได้หมายความว่าเรารักหรือชอบในสิ่งไหนสักอย่างหรอก แต่นั่นมันหมายความว่าพวกเธอ ไม่เคยรักในอะไรเลย นอกจากรักตัวเอง
เออ เข้าใจแล้ว
เฮ้ย แสดงว่าอยู่ด้วยกันดีๆเหมือนเดิมใช่
อืม ก็ต้องอยู่ด้วยกันแหละ ยังไงมันก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนี่
อืม แต่ต่อไปอ่ะ ก่อนจะทำอะไร ก็คิดหน่อยแล้วกัน